กราบนมัสการองค์หลวงตา กราบครูบาเจ้าค่ะแล้วก็กราบท่านแม่ชีแล้วก็กัลยาณมิตรทุกท่าน
เป็นยังไงอ่ะเป็นพี่ใหญ่เขาเป็นผู้นำได้ยัง
กราบขอโอกาสเจ้าค่ะ
ก็ดูดีอยู่ แต่ก็ยังติดของเดิมมันติดอนุสัยอวิชชาอนุสัยเดิม คือคนไหนที่มีอนุสัย ความเคยตัวเคยใจเป็นยังไงมันก็ติดจะติดตัวสุดท้ายก็ติดตัวนั้นเนี่ยคือไม่ติดตัวใหม่ก็ติดตัวเก่าตัวที่เป็นอนุสัยเดิมคือเป็นอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณังคืออวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารกรรมสังขารกรรมเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณกรรมวิญญาณกรรมเป็นปัจจัยเกิดนามรูปสลายนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติชรามรณะทุกโศกเศร้าเสียใจแคบแค้นใจแล้วก็หมุนอย่างเงี้ยเป็นขณะจิตขณะจิตขณะจิตตายแล้วก็ไปหมุนไปเวียนว่ายตายเกิดของโยมเนี่ยที่เป็นอนุสัยความเคยตัวเคยใจอวิชชาอนุสัยก็บ่นข้างในบ่นในใจ เมื่อก่อนบ่นออกปากตอนนี้มันไม่บ่นออกปากมาบ่นในใจ งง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  มันหมีกินผึ้งเลย เวลาหมีมันกินผึ้งโดนผึ้งต่อยปากต่อยจมูก แล้วก็หงุดหงิดมองอึดอัดอึดอัดอึดอัด เห็นว่ามันเป็นสังขาร เห็นว่ามันเป็นสังขารปรุงแต่งถ้าเห็นเป็นสังขารปรุงแต่ง มันเป็นสังขารที่ความเคยตัวเคยใจเป็นสังขารปรุงแต่งเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองไม่มีใครต้องไปไล่ดับเขาไม่มีใครหลงติดไปกับเขาเพราะเห็นเขาว่าเป็นสังขารซะแล้วก็เขาก็เป็นสิ่งที่เกิดเองดับเองไม่มีใครหลงติดไปกับเขา มันก็ค่อยๆพ้นจากสังขารพ้นจากอวิชชาอนุสัย แล้วมันก็จะฟุ้งขึ้นมาเนี่ย มันเป็นอาสวะเป็นอาสวะ ฟุ้งเป็นตะกอนไอ้อนุสัยมันอนุสัยเหมือนกับตะกอนนอนก้นจิตก้นตุ่มเวลากระทบตาตาจุนิแก่ใจความเคยตัวเคยใจไม่ได้อย่างใจลูกน้องไม่ได้อย่างใจ ลูกหลานอะไรเนี่ยมันก็ ขึ้นมาของขึ้นของขึ้น ฟุ้งตะกอนฟุ้ง พอตะกอนฟุ้งเราไม่เห็นตะกอนฟุ้งหลงไปเป็นเราก็จะหงุดหงิด เห็นว่าเป็นตะกอนฟุ้งขึ้นมาก็เรื่องของอนุสัยเก่า พอกระทบใหม่มันก็ฟุ้งเป็นของธรรมดา แต่ก็ไม่หลงติดไป พอไม่หลงติดไปมันก็ไม่สร้างกรรมใหม่ การฟุ้งแต่ละครั้งใช้กับไม่หลงติดไปก็เท่ากับใช้หนี้ดอกเบี้ยทบต้นธนาคารของเก่า ใช้หนี้หมดก็พ้นเหตุเกิด เข้าใจไหม
เข้าใจเจ้าค่ะ ก็คิดว่าจะมาถามองค์หลวงตาเหมือนกันว่า เวลาเกิดอนุสัยขึ้นมาเนี่ย จะบอกว่าจำเป็นมันก็เดี๋ยวมันก็ตั้งใจเกินไปแต่ว่าเวลาเห็นเนี่ยค่ะ เห็นว่าเป็นสังขารเกิดดับเกิดดับ แล้วอนุสัยนะคะ เขาจะเป็นของเดิมๆของเขาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ หรือว่ามันจะมีหลายอนุสัยอะเจ้าค่ะ
อนุสัยมันก็กิเลสมันมีทั้งราคะโทสะโมหะ
เจ้าค่ะ
ที่มันเกิดขึ้นมาในภพชาติก่อนๆหลายภพชาติสั่งสมมาเป็นล้านๆชาติ มันสั่งสมมาเป็นเนี่ย สั่งสมในจิตที่เกิดดับเกิดดับเกิดดับแต่จิตที่เกิดจิตใหม่ดับไปแล้วก็เกิดจิตใหม่จิตเก่าดับไปเกิดจิตใหม่จิตเก่าดับไปเกิดจิตใหม่ไอ้จิตที่มันเกิดดับเกิดดับจิตใหม่อ่ะมันไอ้ของเก่าดับไปมันส่งอนุสัยอวิชชาอนุสัยต่ออาสวะต่อมาต่อให้กับจิตใหม่เรื่อยไปเรียกต่อมันก็คือนอนเนื่องไปที่จิตใหม่ถ้าอย่างเงี้ยคนที่เป็นโรคอะไรที่เป็นโรคกรรมพันธุ์ที่มันส่งต่อให้ลูกหลานนะพอเราตายแล้วมันก็ไอ้เชื้อนี่ก็ยังอยู่ที่รุ่นลูกรุ่นหลานพอลูกตายก็ไปส่งต่อให้หลานนี่มันไม่ใช่เป็นจิตดวงเดิมมันเกิดเกิดตายเกิดตายแต่ไอ้ของเก่ามันจิตเราเนี่ยมันตายตลอดเวลานะจิตวิญญาณมันตายตลอดเวลา แต่ของใหม่มันได้เชื้อมา เชื้อนี่มันคืออนุสัยอะอวิชชาอนุสัยเนี่ย แล้วมันจะฟุ้งเป็นอาสวะมันก็จะฟุ้งมาแบบแล้วแต่ว่ามันเด่นด้านไหน ถ้า อนุสัยมันเด่นด้าน กามราคะคือราคะจริตมันก็เวลามันฟุ้งขึ้นมาแต่ละครั้งมันจะฟุ้งไปหนักไปด้านราคะ เพลินใจติดใจยินดีด้านชอบใจพึงพอใจติดใจยินดี แต่ถ้ามันเป็นโทสะจริตอะความเคยตัวเคยใจด้านโทสะจริตอะ เวลามันฟุ้งขึ้นมามันจะหงุดหงิดเพ่งโทษหงุดหงิด มันจะขี้หงุดหงิดขี้เพ่งโทษขี้อารมณ์โมโหขี้เจ้าอารมณ์พวกเนี้ย นี่คือเป็นละไอ้โทสะจริต ถ้าเป็นในโมหะจริตเนี่ย มันคอยจะ เท่าที่ตาสังเกตตัวเองแล้วคนอื่นก็คือมันจะคอยจะเพลินได้ยินอะไรกระทบอะไรตาหูที่นี่แก่ใจที่อยู่คนเดียวเดี๋ยวเพลินหลุดแล้ว เขาเรียกว่าเพลินตาลอยใจลอยเม่อลอยเม่อเผลอเพลินตาลอยใจลอยเม่อลอยเป็นคนที่ชอบขี้เม่อลอย มองอะไรแล้วมองเม่อ เนี่ยเม่อลอยนี่พวกโมหะ ถ้าสังเกตว่าพวกนี้นิสัยโมหะจริต แล้วไอ้ราคะโทสะโมหะเนี่ยมันก็ ลามมาถึงไอ้พวกที่เป็นพุทธิจริตพวกศรัทธาจริตพวกวิตกจริตอะไรนี้ แต่เป็นละโดยหลักมันก็คือราคะโทสะโมหะนี่เนี่ย ตอนนี้เท่าที่สังเกตดูไอ้พวกราคะเนี่ยมันกระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจอ่ะ มันจะเพลินๆไปในทางที่เพลินใจติดใจยินดีกาม เป็นกามชอบใจเพลินใจยินดีพอใจ ส่วนในที่โทสะจริตมันก็จะเป็นพวกที่เพ่งโทษหงุดหงิดฟุ้งซ่าน ไอ้พวกนี้มันก็จะเพ่งโทษคนอื่นพูดอะไรก็กัดกัดเขาตลอดเลย กัดกัด พูดให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจ กัดเขาชอบ ติฉินนินทาว่าอะไรเขาไอ้พวกที่ไม่พอใจมันก็จะลามเป็นอุปกิเลส16มันไอ้ฝ่ายไม่พอใจเนี่ยมันลามไปเยอะ ไอ้ฝ่ายที่ไม่พอใจเช่นนินทาติฉินนินทาว่าร้ายเพ่งโทษ น้อยใจขี้น้อยใจ งอน อะไร มันไปทำให้ที่ไม่พอใจอะพูดไงออกไปในทางไม่พอใจ ออกไม่พอใจ พวกนี้มันก็จะมารวมอยู่ใน ถ้าหลวงตาพิจารณาสังเกตดูมันก็จะมารวมอยู่ในพวกถ้าเป็นในฝ่ายนิวรณ์ห้าก็คือไอ้ที่เป็นราคะมันจะอยู่ในกามฉันทะ ถ้าเป็นฝ่ายโทสะมันจะมารวมในโทสะพยาบาทในนิวรณ์ห้าโทสะพยาบาทมันจะมารวมในฝ่ายนั้นด้วยไอ้ฝ่ายที่มันในหงุดหงิด รำคาญใจ ไอ้หงุดหงิดรำคาญใจอุทธัจจะอุกุจจะเนี่ยมันหงุดหงิดรำคาญใจ แต่ไอ้ฟุ้งซ่านเนี่ยมันจะ ฟุ้งซ่านเนี่ยมันก็รวมหมดเลยบางทีมันก็ฟุ้งซ่านไปในราคะ ฟุ้งซ่านไปในโทสะ ไม่พอใจไม่พอใจ แต่มันก็ฟุ้งซ่านไปในโมหะอีกเนี่ยไอ้พวกเมื่อลอยก็ฟุ้งซ่าน ไปเรื่อยที่ไม่เป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องก็ฟุ้งซ่านไปเรื่อย ฟุ้งซ่านไปเรื่องที่ไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็นราคะโทสะแต่ฟุ้งซ่าน พวกโมหะ พวกโมหลงพวกนี้ราคะโทสะมันก็จะขยายออกไปเป็นอุปกิเลส16หรือว่าจะขยายไปเป็น พวกพุทธิจริตพุทธิจริตจริต6พุทธิจริต โมหะพวกศรัทธาจริต แล้วก็พวกวิตกจริตถ้าพวกที่เป็นพุทธิจริตเนี่ยพวกนี้มันคอยอีโก้เก่งกูเก่ง กูเก่งกูเหนือกว่าใครกูรู้มากกว่าใครกูเก่งไม่ค่อยฟังไทยพวกนี้ดื้อ รั้น แต่ปัญญาดี แต่ดื้อรั้น กูเก่งกูรู้กูเห็นกูเก่งกว่าใครเลย ชอบยกตนข่มท่าน พวกพุทธิจริตแต่พวกศรัทธาจริตนี่มันก็หนักไม่ได้งมงาย มันไม่มีศรัทธาดีแต่มันหนักไปด้านงมงายพวกนี้มันจะออกไปสายมู มันจะออกไปสายมู แล้วก็ไปศาสนาอื่นมันก็จะไหว้กราบไหว้อะไรที่ไม่ใช่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ กราบไหว้บวงสรวงไหว้มั่วหมดนะพวกนี้ ศรัทธาจริตบางทีมัน ไหว้อะไรจอมปลวก จอมปลวกไอ้พวกอะไรสัตว์พิกลพิการอะไรก็ไหว้หมด อันที่มันแปลกประหลาดอะ ไปไหว้หมดจุดธูปจุดธูปจุด เดี๋ยวอะไรไหว้บวงสรวงบนบานศาลกล่าวพวกนี้มันชอบ เนี่ยพวกนี้มันพวกงมงายศรัทธาพวกศรัทธา แต่ก็ จะว่าดีก็ดีถ้ามันเข้าศรัทธาเข้าร่องเข้ารอยมีปัญญามันก็จะไปดีทางดีได้ ไอ้พวกพุทธิจริตถ้ามันกลาย ตั้งใจศึกษาปฏิบัติธรรม หักตัวเองอ่อนน้อมถ่อมตนเหมือนข้าวออกรวงเหลืองอลามแล้วลู่ลงดิน มันกลายเป็นว่า คือ ตัวเองรู้เห็นเก่งมากแต่อ่อนน้อมถ่อมตน อย่างนี้ก็ สุดยอดก็จะพ้นทุกข์ได้เหมือนกัน ส่วนพวกที่เป็นวิตกขี้วิตกจริตนี่มันทุกข์มากพวกนี้ทุกข์มากเลยพวกวิตกจริตเนี่ย เพราะว่าอะไรมันก่อนจะทำอะไรก่อนจะ พูดอะไรก็ หรือพูดไปแล้วก่อนทำขณะทำหลังทำพูดไปแล้วขณะพูดหลังพูด อะไรมันหรือปรุงไปแล้วตัดสินใจไปแล้ว ขนาดตัดสินใจไปแล้วก่อนตัดสินใจพวกนี้ทุกข์มากเลยขี้กังวลหมดเลย มันกลายเป็นว่าจะทำอะไรก็มันจะผิดหรือเปล่ามันจะเขาจะว่าหรือเปล่าเขาจะอย่างงู้นหรือเปล่าใครจะว่าเราหรือเปล่าใครพอเราพูดอะไรไปแล้วก็เอ๊ะเขาจะว่าเราไหมที่เราพูดอะไรไปใครจะว่าเราอย่างไงใครจะมองเราอย่างไงคือมันขี้วิตกไปทุกเรื่องพวกนี้เป็นหลวงตาเห็นว่าพวกนี้ส่วนใหญ่ ต้องหาจิตแพทย์พวกนี้ต้องจิตแพทย์กับโรงพยาบาลบ้า พวกนี้ต้อง โอ้พวกนี้ต้องฝึกหนักฝึกทั้งกสิณฝึกทั้งสติ และกสิณมีกสิณไว้ในใจอย่าให้กสิณหลุดเพราะฉะนั้นก็มีพระพุทธเจ้าก็สอนแล้วพวกราคะจริตก็พวกพิจารณาให้มันเน่าเน่าเยอะๆอสุภกรรมฐานหนังหุ้มขี้แผ่นเดียวให้มันสกปรกและเน่าไว้หนังหุ้มขี้ภายในไว้ส่วนพวกโทสะจริตก็เมตตาเมตตาปมัญญาพวกโมหะจริตก็ต้องสติสติไม่ค่อยอยู่กับตัวแล้วพวกนี้เมื่อลอยธรรมดาจริตทั้งหมดเนี่ยจริตหกโมหะจริตสอนยากมันเม่อนี่อย่างนวดนวดอย่างเงี้ยนะบางทีใจไม่อยู่กับตัวหรอกบอกว่าฟังอยู่นะฟังหลวงตาพูดก็ฟังอยู่ทำไมไม่ฟังแต่ไม่อยู่หรอกใจไม่อยู่ใจไปไหนก็ไม่รู้หูก็ฟังนะแต่มันอยู่ไม่ครบร้อยมันฟังไม่ครบร้อยมันเบอร์ลอยๆไปหาอะไร มันไม่ค่อยอยู่ อย่างนี้เรียกโมหะจริต ยกตัวอย่างนะไม่ได้ว่านะ อย่างของไอ้ที่บ่นขี้หงุดหงิด
เจ้าค่ะ
อะไรเงี้ยบ่นว่าแต่มันก็เป็นเรื่องปกติพอดีมันเป็น เราไปเป็นนักธุรกิจซะด้วยมีลูกน้องเยอะมีลูกมีครอบครัว มันก็เลยปากก็ต้องเก่ง มือก็ต้องเก่งเป็นหญิงเก่งหญิงแกร่ง มันก็ต้องเก่งไปหมดเลยตอนเนี้ยมันก็พอดีมันไปเข้าล็อกซะด้วยเขาเรียกไหมรู้จักไหมมันเข้าล็อกพอดีเข้าล็อกธุรกิจการงานครอบครัว
แต่ดา เจ้าค่ะแต่ดาก็สงบปากสงบคำไปเยอะแล้วนะเจ้าค่ะ
มัน เราก็ว่าเยอะแล้วมันเริ่มไปข้างในอ่ะมันเลยไปอยู่ข้างในมันถอยร่นคือข้าศึกอะมันถอยร่นเข้าไปอยู่ในเมืองแล้วต้องตีเมืองให้แตก ตอนนี้ข้าศึกมันไม่ส่งออกมานอกได้แล้วเพราะว่าสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียร ของเราดีไงมันก็เลยข้าศึกมันออกมาไปก้าวร้าวเกี้ยวกาดเดินไม่ได้แล้วไงมันไม่ออกมาได้แล้วเพราะว่าสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรมันดีมันก็เลย ไปโดนตีถอยร่นเข้าไปอยู่ในใจ แต่นี้ต้องสติ เนี่ยต้องสติต้องมั่นคงสติสมาธิปัญญารวมเป็นหนึ่งเดียวที่ใจ เห็นรู้ทัน
แสดงว่าเวลา
ว่ามันเป็นสังขารแล้วไม่ติดไป
เจ้าค่ะแสดงว่าเวลาโทสะเกิดขึ้นเห็นปุ๊บก็คือไม่ไหลเห็นว่าเป็นสังขาร
ว่าเป็นสังขาร ก็ไม่มีการไม่ไปกดข่มบังคับผลักไสแล้วก็ไม่ทำตามอารมณ์มัน
ไม่ไหลตามไม่ไล่ดับไม่หนีอย่างที่องค์หลวงตาสอนแต่ว่าบางครั้ง
ใช่ใช่สามอย่างนี้เนี่ย โดยหลักก็แค่นี้เนี่ยแล้วก็ใจมันก็จะสงบ
เจ้าค่ะ
เพื่อเมื่อเราที่มันเกิดขึ้นแล้วเราฟังฝึกเงี้ยต่อเนื่องไม่ขาดสายนะทั้งวันทั้งคืนนะมันมีสังขารอะไรเกิดขึ้นก็ไม่ติดไปไม่หนีไม่ผลักไสไม่ตามใจไม่ผลักไสไม่ไหลตาม
ไม่ไหลตาม แต่ถ้าไม่เห็นนี่คือไม่ได้คือไหลไปแล้วใช่ไหมเจ้าค่ะ
โอ้ถ้าไม่เห็นเนี่ยมันเป็นหมดแล้วเป็นทุกอย่างเลยอย่างที่ไม่ว่านิสัยอุนิสัยอะไร อนุสัยอะไรมันไปหมดนะพอถ้าไม่เห็นมันเป็นหมดนะแล้วมันจะกลายเป็นกิเลสที่หนาและมากขึ้น จนกระทั่งลามไปผิดศีลห้าเริ่มผิดศีลเลยตอนนี้
แต่ถ้าไหลไป พอรู้ว่าไหลก็ปล่อย
ก็รู้ว่าไหลก็ปล่อยเป็นสังขารแต่ไม่ใช่ไป
ก็เห็นว่าเป็นสังขาร เจ้าค่ะ
เข้าใจผิดแล้วกดไม่ให้มาไหลทีนี้ได้ผิดไปอีกด้าน
เข้าใจเจ้าค่ะ
พอมันเห็นว่าไหลปุ๊บระวังเลยตอนนี้ระวังแล้วไปกดไว้อีกด้านหนึ่งตั้งขาไว้เลยอันนี้มันกลายเป็นว่าไอ้นั่นก็หลงไปอีกด้านอันนี้เป็นทางเดินของผู้ปฏิบัติ ถ้าอย่างนี้ก็มีโอกาสพ้นทุกข์ถ้าปฏิบัติมันก็จะลงไปลงมาอย่างเงี้ยแต่ผู้ปฏิบัติมันไหลอย่างเดียวหลงอย่างเดียว
คือจำเป็นมากที่ว่าต้องเห็นแล้วไม่ไปเป็น
เพลินใจ ใช่ใช่เห็นแล้วไม่ไปเป็นเห็นแล้วไม่ไปเป็น
แต่ว่าไม่ใช่ต้องเจ้าค่ะไม่ได้เจตนาจงใจตั้งใจพยายาม
ใช่ตอนนี้ก็ไอ้ที่ว่าเห็นแล้วไม่ไปเป็นก็คือไม่ใช่หลงกลับมาอีกฝั่งหนึ่งคือจงใจตั้งใจเจตนาพยายามตั้งไว้เลยตั้งสติสติตั้งตาเป่งไว้ไม่ให้มันหลงแต่ใครอยากกระทบนะ <laughs> ระเบิดกูจะเอาเรื่องอย่างนี้
ถ้าเห็นอย่างนี้บ่อยๆอนุสัยอาสวะที่มันเป็นอยู่มันจะลดลงลดลง
ใช่ใช่มันก็จะมันเกิดแล้วไม่มีใครตามใจไม่หนีไม่ผลักไสไม่ไหลตามไม่ตามใจมันก็จะค่อยๆน้อยลงค่อยๆน้อยลงสงบเย็นสุดท้ายมันสังขารเหลือแต่สังขารของขันธ์ห้า
เจ้าค่ะ
แต่ไอ้อนุสัยอาสวะมันดับไปแล้ว ดับหมดแล้วอวิชชาอนุสัยอาสวะความหลงไม่มีแล้วไม่มีความหลงไม่มี อวิชชาไม่มีอนุสัยอาสวะก็หมดมันจะเกิดญาณตัวหนึ่งเรียกว่าอาสวะขยญาณรู้ว่าอาสวะมันดับหมดแล้วมันก็จะเหลือแต่อาการของขันธ์ห้าที่ไม่มีอวิชชาไม่มีอนุสัยไม่มีอาสวะแล้วเรียกว่าใช้หนี้หมดก็พ้นเหตุเกิดไอ้หนี้นี่ก็คือเนี่ยอวิชชาอนุสัยอาสวะพอได้อาสวะขยญาณซะแล้วเกิดอาสวะขยญาณคือความรู้แจ้งรู้แจ้งว่าสิ้นอาสวะแล้วก็นิพพานแล้วพูดง่ายหรือว่ามันสิ้นชั่วคราวหรือนิพพานชั่วคราวชั่วคราวคือก็คือทั้งไม่หนีไม่ผลักไสไม่ไหลตามไม่ตามใจไม่หนีไม่ผลักไสไม่ไหลตามไม่ตามใจเนี่ย มันก็คือมันเกิดขึ้นก็เห็นว่าเป็นสังขารเกิดเองดับเอง มีสติตื่นรู้อยู่ในปัจจุบันอย่างเป็นอัตโนมัติ อันนี้มันก็เป็นนิพพานชั่วคราวตลอดเวลาที่ไม่หนีไม่ผลักไสไม่ไหลตามไม่ตามใจคือไม่หลงสังขารพูดง่าย มันก็จะเป็นนิพพานชั่วคราวไปเลย แต่มันยังไม่เป็นถาวรเพราะว่าเผลอเมื่อไหร่ก็ไหลลงอีก แต่ถ้าเป็นนิพพานถาวรเลยคือ มันไม่มีเผลอแล้วมันเป็นอัตติอัตโนมัติสมาธิอัตโนมัติเป็นปัญญาอัตโนมัติเป็นมหาสติมหาสมาธิมหาปัญญาอันนี้คือมันเป็นอัตโนมัติแหละเป็นธรรมชาติแหละเป็นเข้าไปถึงธรรมธาตุแหละเป็นความรู้ของธรรมเป็นความรู้ของธรรมธาตุธรรมชาติที่บริสุทธิ์แล้วไม่มีตัวเราเป็นเจ้าของความรู้ อันนั้นน่ะคือมันมีสังขารอะไรเกิดขึ้นแต่มันทำอะไร สังขารทั้งมวลน่ะทั้งสังขารเนี่ยทั้งหมดเนี่ยทำอะไรใจไม่ได้อีกแล้วเพราะว่าใจนั้นไม่ได้เป็นใจของเราแล้ว มันเป็นธรรมธาตุเป็นธรรมธาตุซะแล้ว เป็นใจที่รู้แจ้งนิพพานซะแล้ว
สภาวะนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีความเพียรต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องจนเป็นอัตโนมัติ
ใช่ใช่ก็คือว่าความเพียรตอนหลังนี่ไม่ใช่เพียรไปทำนะเพียรเป็นนักสังเกตตัวยงเลยเพียรแค่นี้เอง
เจ้าค่ะ
เป็นนักสังเกต คือไหลก็รู้ ไม่ไหลก็รู้ หลงก็รู้ไม่หลงก็รู้ ไปตั้งรู้เพื่อไม่ให้ไหลก็รู้ว่าหลงก็ว่าไปตั้งรู้แล้วก็ รู้ว่าเป็นสังขารมันไหลก็รู้ว่ามันเป็นสังขารไม่หลงไม่ไหลไปกับความไหลอีก มันมาตั้งรู้ก็รู้มาตั้งรู้ไม่เป็นหลงตั้งรู้ มันเป็นรู้หมดเลยตอนนี้ มันเป็นรู้มันเป็นแต่รู้มันไม่เป็นไหลไม่เป็นหลงมันไหลไปพอรู้แล้วก็ไม่เป็นไหลพอมันหลงไปตั้งรู้ก็รู้แล้วก็ไม่เป็นตั้งรู้ มันก็เป็นรู้หมดเพราะอะไรที่มันรู้ว่ามันไหลแล้วไม่หลงมันก็ไหลก็เพราะว่ารู้ว่าไอ้ที่ไหลมันเป็นสังขารเกิดเองดับเอง
เจ้าค่ะ
พอไปตั้งรู้รู้ว่าไอ้ที่ตั้งรู้ก็เป็นสังขาร มันไม่มีการหนีไม่มีกฎการข่มบังคับอะไรเลยมันคือรู้ตรงๆจริงคือมันมาจากรู้เลยรู้แจ้งแก่ใจไม่ใช่เอาตัวเราไปรู้มันเป็นธรรมชาติของรู้แจ้งแก่ใจว่าไหลก็รู้ว่าเป็นสังขารหลงไปตั้งรู้ก็รู้ว่ามันตั้งรู้ก็เป็นสังขาร ความพยายามมีอาการใดๆแน่นอึดอัดคับข้องใจก็ไม่มีผู้ไปเสวยไม่มีผู้เข้าไปเป็นเจ้าของไม่มีผู้เข้าไป take ownership ไม่มีผู้เข้าไปรับสมอ้างเอาเป็นของเราไปกินอาการไปอะไรคือมันเป็นยังไงอ่ะ มันไม่มีใครไปอะไรกับไม่มีใครไปเสวยไม่มีใครไปรองรับไม่มีใครเป็นเจ้าของเลยอันเนี้ยมันก็พ้นจากความไหลความหลงความตั้งอะไรเลยมันจะเป็นยังไงไม่ได้คิดถึงคำนึงถึงว่ามันคือไหลใครหลงหรือมันจะต้องเป็นรู้เป็นตั้งมันไม่ได้คิดถึงว่าจะต้องเป็นรู้เป็นจะต้องไม่ไหลจะต้องไม่หลงอะไรคือมันเป็นอะไรก็ไม่มีผู้เจ้าของแม้แต่ความที่มันไม่หลงไม่ไหลเป็นรู้ก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของความรู้ ความไม่หลงไม่ไหลเนี่ยมันก็ไม่มีเจ้าของอีก อันนั้นเนี่ยถึงพ้นไปโดยสิ้นเชิง แล้วมันก็คือมันต้องไปตั้งสังเกตตัวยงแล้วก็รู้แจ้งแก่ใจว่าแม้แต่ความที่จะกลัวว่ามันจะไหลก็ไม่มีว่ามันจะเป็นรู้ไม่ไหลมันก็ไม่มีเจ้าของก็ได้แต่แค่รู้ไม่มีเจ้าของรู้ ไม่มีเราไปเป็นเจ้าของรู้ มันก็เลยพ้นจากความเป็นเจ้าของทั้งไหลทั้งหลงมันก็เลยไม่มันก็ไปเป็นใจที่ไม่มีตัวจิตตัวใจไอ้ใจที่ไม่มีตัวจิตตัวใจไม่มีที่ตั้งของจิตใจ มันก็เลยไม่ไหลไม่สามารถไหลได้ไม่สามารถหลงได้ไม่สามารถมาเป็นตั้งรู้ได้เพราะมันไม่มีเจ้าของมันเป็นความรู้ที่บริสุทธิ์เป็นความรู้ของธรรมชาติเขาเรียกธรรมธาตุที่รู้แจ้งนิพพานซะแล้ว
อันนี้แสดงว่าเวลามีสังขารเกิดขึ้นก็ต้องเห็นมันว่าไหลไป ไหลไปก็รู้มีสังขารเกิดขึ้นก็รู้ ถ้าเกิดว่ามีตัวไป ตั้งสติให้สังเกตก็รู้ว่ามันเป็นสังขารก็คือเหมือนกับว่าต้องรู้จักทั้งสองฝ่ายสองด้านเลยใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ใช่แล้วก็รู้จักรู้ที่ว่าไอ้รู้เนี่ยมันไม่มีอะไรใครทำอะไรมันได้คือมันไม่มีตัวตนรูปลักษณ์ไม่ใช่เป็นของของเราไม่ใช่เป็นเรารู้ มันเป็นธรรมชาติที่มันไม่มีที่อยู่ที่ตั้ง ไอ้ธรรมชาตินี้ที่เรียกว่าใจบริสุทธิ์หรือจิตบริสุทธิ์หรือเรียกธรรมธาตุมันเลยไม่มีอะไรทำอะไรมันได้ ไม่ว่าสังขารนั้นจะเป็นกุศลอกุศลอะไรมันก็ไม่สามารถทำอะไรใจได้ มันก็สังขารก็เลยเป็นอย่างที่มันเป็นเพราะมันทำอะไรใจไม่ได้และใจก็ไม่ไปบีบบังคับสังขารให้เป็นอย่างที่ใจต้องการ เพราะใจนั้นไม่ใช่เรา เราก็เลยไม่ต้องว่าไปบีบบังคับให้สังขารมันเป็นอย่างที่เราต้องการแต่มันเป็นใจที่บริสุทธิ์แล้วใจมันก็เลยไม่ไปบีบบังคับสังขารให้เป็นไปอย่างที่เราที่ใจต้องการนั้นสังขารจะเป็นยังไงอ่ะมันไม่เกี่ยวกับใจเลยใจก็ไม่เกี่ยวกับสังขารมันกลายเป็นสังขารเป็นสังขารใจเป็นใจใจเป็นใจสังขารเป็นสังขารอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยจนถึงวันตายสังขารเป็นสังขารของขันธ์ห้าไม่ได้เป็นสังขารในปฏิจจสมุปบาทที่เป็นอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารกรรมสังขารกรรมเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณกรรมนามรูปสลายนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติชราและทุกข์โศกเศร้าเสียใจครับแค้นใจที่เป็นปฏิจจสมุปบาทเป็นสังขารทั้งหมดแต่เป็นสังขารที่เป็นอวิชชา มันเหลือแต่สังขารของขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ไม่ได้เป็นผู้ไม่มีผู้ยึดแล้ว ก็คือมันกลายเป็นสังขารของขันธ์ห้าก็คงดำเนินไปส่วนใจบริสุทธิ์ก็คงเป็นใจที่บริสุทธิ์ไปคือใจที่ไม่มีตัวจิตตัวใจไม่มีที่ตั้งของใจ เป็นความรู้ของธรรมชาติของเป็นธรรมธาตุ ก็ไม่เรียกจิตไม่เรียกใจเลยเรียกธรรมธาตุ